บอกเลยนะฮะ แม้วันมามาก <laughs> ดิฉันก็ไม่สนนะคะ ดิฉันเก๊กท่าอย่างเดียวค่ะ <laughs> ส่วนไอ้ผู้ชายก็ยังจะฟังเพลงอยู่ด้วยค่ะ ดิฉันขอเช็ค Facebook ก่อนนะคะ ดิฉันไม่สนใจแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันตายไปก็ไม่ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครสนใจฉันอยู่แล้ว ทุย <laughs> ตอนนี้เราต้องไปตามลูกศรสีฟ้านะ ลูกศรแล้วเนี่ย For the benefit of the gentleman in the green and blue shirt do not stop the pace the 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 oh the Dimorphodon อะไรของมันวะ มันบอกว่าอะไรสักอย่าง ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ อ้าว คุยกันได้ไหม ฉันเกลียดแก แกมันพวกเลยยำนะ ออกไปจากชีวิตฉัน แกมันเอาลูกของฉันไปเล่นได้ยังไงวะ <laughs> โมโหมาถึงไหนวะ อ้าว อ้าว ดูเหมือนว่าเราจะสามารถปลดล็อกรถพวกนี้ได้นะ ซึ่งผมจะปลดล็อกอะไรดีนะ นี่เลย ซื้อมาสักคันนึงอ่ะ กดถูกไหมเนี่ย กด กดไงวะเนี่ย กด Constructor Buggy World Transport Buggy อ้าว อ้าว มันช้ายังไงวะเนี่ย ผมกดช้าไม่ได้เหรอ นี่ไง ได้รถมาคันหนึ่งแล้วค่ะ ขึ้นไงวะ โอเค ขี่ไปเลยค่ะ เฮ้ย มันให้เข้าไปในตึกนี่หว่า ฉันจะขี่เข้าตึกค่ะ ฉันกลัวมันไม่ปลอดภัยค่ะ <laughs> โอเค โอเค ก็ได้ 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 อ่า เราต้องใช้เครื่องนี้ ทำไงวะเนี่ย โอเค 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 รอหน่อยนะท่านผู้ชม เราจะต้องปลดล็อก อะไรวะเนี่ย ปลดล็อกที่ปีน <laughs> โอเค รู้เลยว่าหน้าที่ใคร ข้างบนเลย โอเค ฉันขอปีนป่ายแป๊บนึงนะพวกนาย อ่า แล้วก็มีหน้าจออะไรสักอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ทำไงดีวะ อ้าว ติด เฮ้ย มันติดโว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันติดอ่ะโหเกมนี้เอาจริงๆบั๊กเยอะมากเลยนะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ เกมมันเพิ่งออกใหม่ไง เขาสงสัยเขารีบทำอ่ะ ก็หวังว่า Avenger จะไม่เป็นแบบนี้นะ คุณผู้ชมรู้ยังว่า Lego Avenger กำลังจะมานะ ซึ่งผมรับรองว่าถ้าออกปุ๊บผมจะซื้อมาแคสให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะฮะ มันแน่นอนนะ เอ้าไปไงวะเนี่ย คือผมต้องปลดล็อกสะพานให้มันไง นี่ไง นี่ไง อ๋อ ดูเหมือนว่าผมผลักไอ้ตัวนี้ได้นี่หว่า คือใครจะไปรู้วะ เปลี่ยนตัว งี่เง่าจัง เดี๋ยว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  อ่า ให้เดานะว่าไอ้ตัวนี้สามารถผสมได้ สามารถคราฟได้นะฮะ นี่คราฟเป็นบันไดเลยทีเดียว โอ้โห แหลมน่าดูเลย โอเคนะแคลร์ขึ้นไปนะแคลร์อ้าว ตกแล้วนะแคลร์นะแคลร์คือคนไหนวะ คนนี้ อ่า โอเค บังคับยากมากเลยนะเลโก้ ผมอยากรู้ว่ามัน port มาจากเครื่องอะไรเนี่ย พี เอส สี่ เหรอ ไม่น่าใช่นะฮะ อ้าว ตกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ทำไมวิ่งเร็วจังวะ เออ เป็นตัวผู้หญิงนี่วิ่งเร็วดีจัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของมันวะ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมต้องไม่รีบมาก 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 โอเค อ้าว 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 โอเค ใช้เครื่องได้แล้วค่ะ คือ เอส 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 อ้าว เอส เอ เอส โอเค ลงไปได้เลยหนุ่มๆ อ่า
You'll find a great dino fact just down there.
Thought at they are Tyrannosaurus ปากพาราไซต์ Bird Council Carry Tyrannosaur Healthy อะไรของมันวะ <laughs> เอาล่ะเข้า cutscene อีกแล้ว
They evacuated the lab.
โอ้ พวกเขาเอาของจากแลบไปหมดเลย แย่แล้วนะฮะ ไม่แย่หรอกก็ดีแล้ว เราจะได้ทำ park ต่อไป แล้วก็จะมีภาคต่อไปให้เราดูทุย โอ้ เห็นได้ชัดเลย โอ้ เกินไป นี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้ว
Where's Henry?
เฮนรี่อยู่ไหน อ๋อ มันเกิด การผสมพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ผิดกฎหมายขึ้นนะ
Doctor Wu works for
ทุย ดร วูทำงานให้พวกเรา
That's not a real dinosaur.
นั่นไม่ใช่ไดโนเสาร์
No, it ain't.
ไม่ หรอกเด็กน้อย
Imagine that one. A fraction of its size.
คิดดูสิ ทั้งขนาดความฉลาด
Intelligent, deadly,
ความ deadly ความเป็นความตายเขาเรียกว่าอะไรวะ
able to hide from military technology.
ความถึกอะเออ ฮะ เปิดประตูทำไมวะ ทำไมโง่จัง
Easy, boy.
อ๋อ ใจเย็นเด็กน้อย มันพยายามจะ
We're on, we're on, we're on the same side.
จับนะฮะ เราอยู่ฝั่งเดียวกันไม่ใช่เหรอ โดนแดกไปเลยนะ สมน้ำหน้าดีใจจังเลย โดนแดกไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ฮะ มือ
This way.
เฮ้ย คืออะไรอะเมื่อกี้ มันกลายเป็นไฮบริดไปแล้วอะ โอเค ฉันจะปกน่อง ปกน่องพวกนายเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรวะ
They're hunting us.
Us?
พวกมันกำลังตามล่าเรา
Just you.
Us.
เราหรือพวก เราหรือนายคนเดียว
See that pipe?
พวกเรา สิ
I might be able to reach the upper level from this end.
โอเค เรา ต้อง เห็นไปนั่นไหม เราต้องเปลี่ยนตัว โอเค
You can climb up to it here.
You can climb up to it here โอเค เราสามารถปีนได้ มันมีประตูให้ปีนด้วยเหรอ มัน มันใช่เหรอลูก อ่า โอเค ปีนขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย เอิม มันต้องมีทางไปสิ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว โอเค โอ้ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ผสมของได้ ต้องเปลี่ยนตัวไหมวะ
We can use the bones.
ใช่ ต้องเปลี่ยนตัว ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์อย่างไอเด็กน้อยนี่นะฮะ กลายเป็นบันไดน้อยแล้ว อ้าว เจ๋งไปเลยนะพวก
Nice work, kid.
Nice work kid โอเค อ่า ไป เฮ้ย อัมพันธ์
I don't think you can push it from this side.
เข้าไป เข้าไปเก็บไม่ได้ กด K
Did you know Apatosaurus can't chew?
คุณรู้ไหมอโพทโรซัสไม่สามารถเคี้ยวหรือกลืนอาหารได้ อ๋อ ไม่สามารถเคี้ยวอาหารพวกพืชได้ทั้งหมด ก็เหมือนควายเหรอมั้ง ที่แบบต้องเคี้ยวต้องสี่ครั้ง
I'll see if there's another way out of here.
มีกระเพาะสี่ครั้ง เอ้ย มีกระเพาะสี่อัน S S S A W S A W W โอเค อ่า ดูเหมือนว่าจะเป็นโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ที่เขาจำลองขึ้นมานะฮะ ซึ่งสีพวกนี้คืออะไรก็ไม่รู้
<sighs> I guess not.
I guess not.
อ่ากดไงวะเนี่ย ไม่สามารถต้องเปลี่ยนตัว เอาชั้นนี่ เอาชั้นนี่ โอเค อ๋อ มีเครื่องตัด เออ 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 โอเค
Hey, stand back.
โอเค ถอยหลังไป อ่า พังเลยนะ ดี เอ็น เอ ที่เราสร้างมา
Expensive.
อู้ มันแพงนะ
I'm not gonna have to pay for that, am I?
โอ้ ฉันต้องจ่ายมันใช่ไหม <laughs> ประชดนะฮะ ฉันต้องจ่ายมันหรือไงเหรอ โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่อง เครื่องอะไรวะ ทำไงวะเนี่ย ทำไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค อ่า อ่า เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เราต้องทำยังไงวะเนี่ย โอ้ ยุงกัด <laughs> อ๋อ เป็นเครื่องดีด นี่ ตายไปเลยนะ อ้าว เด็กน้อย นายรู้งานแล้ว โอเค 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 ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาในห้องที่เราไม่ รู้จัก
Can you get rid of whatever's jamming the display cabinet?
เราสามารถ เธอสามารถทำลายไอ้ตัวที่มันติดอยู่ได้ไหม อะไรวะ อะไรติดวะ ตอนนี้ยัง นี่ไง ปากไดโนเสาร์ จัดการมาเลยนะฮะ ผมเป็น ผมลืมไป ผมเป็นเด็กน้อย ผมต้องทำเสียงเด็กน้อยไว้ก่อน นะฮะ ตอนนี้เก็บอะไรได้เนี่ย <laughs> แจ้งมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> อ้าว อ้าว เวรแล้ว มันมีชาลี เราต้อง เราต้องเบี่ยงเบนความสนใจของมัน โอ้ย ผลักได้ก็ไม่บอกให้ตายเถอะ โอเค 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 โง่ตั้งนาน เปลี่ยนตัว ลูก
Nice work again, kid.
Nice work get โอเค กด U เปลี่ยนเอา เราต้องเปลี่ยนเป็นใครละเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้ทำไมวะ อ๋อ มันเข้าห้องมืดได้เหรอ ก็คือ ผู้ชายไม่กลัวความมืด เหรอ เข้าไปได้ไหมวะ เฮ้ย มันมีไฟเว้ย อ๋อ จาก part ก่อน คือกูคงจำได้หรอก <laughs> อ้าว มาจากไหนเนี่ย โอ้โห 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 ใช้ตีนเลยเหรอลูก เออ ก็มันมีแต่ตีนนะเนาะ มันไม่ มันไม่มีมือ อ้าว หนีเลยทีเดียว โอเค ยังจะเดินเข้าไปข้างในอีก ไม่กลัวมันตีหรือไงวะ อ้าว เราได้อะไรสักอย่างมาแล้ว เป็นการสร้างกระแสไฟฟ้า โอเค อ้าว เอาให้ฉันเก็บตังค์ก่อนดิ เรากระตุ้นเครื่องสร้างไฟฟ้าแล้วไงต่อวะ อ้าว เป็นโฮโลแกรม
A newborn human baby has a bigger brain than most fully grown dinosaurs.
เฮ้ย A newborn human baby has bigger brain จริงดิ จริงเหรอ
It would take a raptor only twenty minutes to run across Isla Nublar at its widest.
รู้สึกว่าเด็ก เกิดใหม่นี่ <laughs> พูดไม่ได้ พูดไม่ ได้ อ่า โอเค โอเค มันบอกเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันจะพูดว่าใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีในการที่แรปเตอร์จะวิ่งไปจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่ง หมายถึงจากอีกฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่ง
Leave this to me.
โอเค Echo leave it to me Do you know Jurassic World อ๋อไม่ใช่นี่หว่า เราต้อง leave it to me to me นี่ to ใครวะ โอเค เราต้อง ผมไม่ชอบที่มันเดินช้าอย่างนี้เลย ตายสิ อ้าว เข้าไปไม่ได้ งั้นเราต้องเดินข้ามไป เฮ้ย ใช่ มันต้องใช้โฮโลแกรมแน่เลย หรือเปล่าวะ อ่า อ่าทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ยู เราต้องเปลี่ยนตัว ทำไงดีวะ เราเราข้ามไปไม่ได้ เปลี่ยนเป็นโอเว่นก่อน โอเค ทำไงดีอะตอนเนี้ย พยายามหาของที่ใช้ได้ก่อน อ่า ประกอบสิ่งของเลยลูก อ่า โอเค ได้เป็นรถไถนามาอันนึงนะฮะ ทุย อ่า โอเค โอ้โอ้อย่างนี้ผมนี่อึ้งเลยยง รู้งานเลยยง อ่า
I hope you like playing fetch, Echo.
I hope you like playing fetch <laughs> โอเค เข้ามา เข้ามา วิ่งมา วิ่งมา โอเค ซ่อมแม่งเลย โอ้โห วิธีการซ่อมมันก็คือการทุบนะฮะ ทุยไปเลยนะฮะ งี่เง่าชะมัดเลย
There.
โอเค สร้างโฮโลแกรมขึ้นมา เจ๋ง ทำไมทำสวยจังเลยวะ
Let me just find the right
โอเค let me just find the right hologram เราต้องหาโฮโลแกรมที่ถูกต้อง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อ๋อ ถูกแล้ว โอเค เอาของกินมาล่อมัน <laughs> เฮ้ย ล่อมาได้ทุกตัวเลย เฮ้ย ออกมากันหมดเลยอ่ะ เจ๋ง ต่อไปทำไงต่อครับ อ้าว เดินออกไปเลย ออกมาข้างนอกแล้ว หวังว่าคงจะไม่เจอตัวอะไรใหญ่ๆนะ อ้าว บลูนี่นะ โอ้ เฮ้ย โผล่กันมาหมดเลยว่ะ แปลว่ามันกินเสร็จแล้ว ทุย แย่แล้ว
This is how it is, huh?
เออ ทำกันแบบนี้ใช่ไหม
Easy.
จะทำกันแบบนี้ใช่ไหม
E- easy.
อ่า ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก นี่ไง บลูยังรักเราเหมือนเดิม โอ้ เจ๋งไหมล่ะ โอเค
seventy-four, fifty-eight times two,
เจ็ดสิบสี่ ห้าสิบแปด times สอง
one hundred ninety. We need more.
ร้อยเก้าสิบ
What?
Teeth.
ฟัน น่ะ
We need more teeth.
เราต้องการฟันมากกว่านี้
Larry, are you still there?
โรลี่อยู่นั่นไหม
Paddock now.
คุณต้องเปิดกรงขังที่เก้านะ ล้อเล่นหรือไงเล่า <laughs> กรงขังที่เก้าเป็นตัวขังอะไรสงสัยจังเลย
Gotta find a way past it.
เราต้องผ่านมันไปให้ได้ checkpoint แล้ว โอ้โห ผมรู้เลยนะฮะ part หน้าจะเป็น part ที่พระเอกตัวจริงจะออกมานะฮะ ซึ่งผมก็จะจบกัน part นี้ก่อนนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็จบกันไม่ได้เจอกัน part ก่อนเลยครับ สวัสดีครับ bye นะฮะ แล้ว part หน้าเรามาพบกับพระเอกตัวจริงกันนะ โอเค bye เอาละฮะ วันนี้พวกคุณก็อยู่กับผมนายบูเวโลซิแรปเตอร์เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งเป็นหัวกระจอกที่สุดในในกลุ่มนะฮะ หัวกระจอกหมายถึงหัวหน้านะฮะ ซึ่งก็จะมีหัวหน้าอีกคนนึงนะฮะ ซึ่งไม่ใช่ไดโนเสาร์นะฮะ เป็นผัวผมเองนะฮะ ถุย ฮัลโหลสวัสดีครับกับเมครับสำหรับเกมเซนโรทุย <laughs> ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วตอนนี้ผมจะมาพรางตัวพรางทำไมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ อ่า เราต้องไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราขอทอยสิ่งของก่อน เฮ้ย ไม่ได้เล่นนานลืมปุ่ม โอเค เรา เราต้องเดินผ่าน Indominus Rex นะครับ ซึ่งทำไงวะ หาวิธีแป๊บนึง เราต้องหาอะไรทำลาย อันยันนี่ <laughs> อันยัน เฮ้ย มันเรียกว่าอัมพันนะครับ อันยัน ไอ้อัมพันนี่ทำไงวะ มันช่วยอะไรไม่ได้เลย ฉันขอคุยกับพวกนายหน่อยได้ไหม เออ เข้าไปไม่ได้เลย นายเป็นเวโรซิแรปเตอร์ไม่ใช่เหรอ นายต้องทำอะไรนายรู้ไหมกด U อ้าว ดูเหมือนว่าจะซ่อมไฟฟ้าได้หรืออะไรสักอย่าง ไม่เห็นมีอะไรเลย หลอกลวงอีกแล้ว ทำไงวะ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ถ้าทำลายเสาไฟฟ้าล่ะ เฮ้ยได้ แต่ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเค เรามาดูแถวนี้หน่อยแล้วกัน นี่ไง เจออะไรก็ไม่รู้อะ โอเว่น ฉันเจออะไรก็ไม่รู้ ไหนขอดูหน่อย เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ฉลาดพวกนี้ ฉันฉลาดแค่เรื่องเลี้ยงสาวน้อยของพวกฉัน <laughs> ไหนดูดิ มีอะไรให้เราทำไหม มันมีให้เราทำลายอย่างเดียว เก็บตังค์อย่างเดียวนะฮะ สงสัยเกมนี้เป็นเกมเก็บตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะ อ้าว มีลูกโป่งด้วยนะฮะ <laughs> ลูกโป่งมีเงินซ่อนอยู่นะฮะ เจ๋งไปเลย เออ หาวิธีก่อน มันต้องให้เราเข้าไปที่ไหนสักแห่งสิ ไอเออนี่ไง นี่คืออะไร ทำไมผมไม่ผมไม่สังเกตวะ ต้องเปลี่ยนตัว ฮะ ฮะ ไม่ได้ มันต้องเป็นตัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทำลาย ทำลายโอเว่นเหรอ ไม่นะ อุ้ย ไม่นะ ไดโนเสาร์คลั่งฆ่าทุกคนเลย <laughs> โอเค เราต้องเอาตัวนี้ไปสู้เลย เฮ้ย ไม่ได้ มันกลัวเหมือนกัน อ่า เอาไงดี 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 ลองเข้าไปแถวนี้หน่อยแล้วกัน ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราก็เปลี่ยนเป็นโอเว่นดิ แล้วก็พรางตัว พรางตัวเป็นโอเว่นดิ บนสุด อ่า โอเค ลองได้ไหมอ่ะ ลองดูนะ อ่า โอเค กระตึ๊บ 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 โอ้ you don't อ้าว มันเห็นน่ะ เฮ้ย มีกล้องถ่ายรูป ฉันรู้แล้ว โอ้ย ให้ตายเถอะ ผม ผมมองเห็นตรงนี้ มันให้ทำลายตรงนี้แล้วก็ประกอบเป็นชิ้นส่วนแล้วก็กระโดดใส่ อ้าว กระโดดไงวะ กระโดดใส่ <laughs> กระโดดใส่ ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นเวโล อ่า จำได้แล้ว โอเค เปลี่ยนตัว
Uh,
อ่า ขอบคุณ <laughs> ไม่รู้จะพูดกับไดโนเสาร์ยังไงนะฮะ โอเค เข้าไปเลย ไอตัวนี้มีไฟจำได้ อ่า ดูเหมือนว่าเราต้องเปิดอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เปิดเลย มันคือที่ ที่อะไรวะ อ๋อ มันเป็นสตาร์เตอร์เปิดไฟ อ่า เราต้องมอด มอด เราต้องมุดเข้าไป อ่า ขึ้นมาข้างบน สีฟ้าๆด้านขวาคืออะไรวะ เดี๋ยวขอ ขอเก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง <laughs> นี่ขนาด mission สุดท้ายเนี่ยยังงบอยู่เลยนะ ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรด้วยซ้ำ อ่า ตอนนี้ทำไงวะ ไม่ได้ อ่า อ๋อ รู้แล้ว ว่าแต่จะกระโดดยังไงวะเนี่ย โอ้โอ้ โอเค อ่า โอเค กดถ่ายรูปเลย แชะ ว่าไง <laughs> เก๊กท่า น่ารักอะ โอ้โอ้ แย่แล้ว ลำไยแตก ลำไย Hey we can use that stuff โอเค ประกอบ ประกอบเป็นอะไรสักอย่าง ดูเหมือนว่าจะเป็น ดูไม่ออกเลยนะครับ ใครสร้างได้นี่จินตนาการสูงมาก เฮ้ย ได้สีทองมา เขาเรียกว่าตัวอะไร วะ
We're gonna need some more parts to finish.
เวโลซิ ลอปเวโลซิลอปเตอร์ เขาเรียกไทรเซราทอป ใช่ใช่ใช่ เอิมดมกลิ่นแล้วก็ อ๋อ เราต้องไปหาตัว ไอ้ตัวนี้มาเหรอ หายังไงวะ หายังไงวะ เดินตามไปเรื่อยๆ อะ มันมีตัวนี้ซ่อนอยู่เหรอ ไม่ใช่ ไม่รู้เรื่องเลย อ้าว ประกอบเป็นสิ่งของซะงั้น ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนตัว โอเค กระโดด อ๋อ นี่ไง อันนี้แหละที่ผมพยายามทำอยู่ ผมพยายามให้ไอ้น้องเปลี่ยน ไอ้น้องอ่ะ ไอ้น้องมันกระโดดใส่แล้วก็ขึ้นมานี่ อ่า โอเค แชะแชะแชะ เออมี มีการขู่คำรามใส่กล้องนะฮะ เออพังอีกแล้ว ประกอบสิ่งของอีก นะฮะ อันนี้ อ้าว น้ำแตกเลยทีเดียว <laughs> ไดโนเสาร์ทำน้ำแตก โอ้ น้ำแตกสองครั้งเลย <laughs> เจ๋ง น้ำ น้ำแตกติดต่อกันน่ะ โอเค who's the best shot โอเค ใครยิงเก่งสุด เปลี่ยนเป็น อ้าว เวรกรรม เด็กน้อยยิงเก่งสุดนะฮะ อ้าว ไฟฟ้าลัดวงจร ทำไงดี เฮ้ย แย่แล้ว ไฟฟ้าลัดวงจรสองที่เลย หรือมันจะเป็นตัวสร้างกระแสไฟฟ้า ยิงแม่งเลย กดยิงไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค เฮ้ย ยิงตัวนี้ได้ อ่า ยิงไปทั่วเลยตอนนี้ ยิงยิงอะไรได้อีก นี่ไงค้างคาว แล้วก็ยิงค้างคาวอยู่ตรงนี้ เอ้าไม่ใช่ค้างคาว เป็นเวโรซิแรปเตอร์ เออไม่ใช่ เทเลเทเลเรทิวตัวน้อย อะไรวะเนี่ย อ๋อ โดน เต็มเต็ม ทำไงวะเนี่ย เราต้องทำไง เอ้ย นี่ไง นี่ โดนเต็มเต็ม <laughs> น่ารักอ่ะ เราต้องทำอะไรไหม หัวใจเราหมดแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนตัวได้ไหมเฮ้ย เปลี่ยนตัวได้ นี่ไง อ๋อ รู้แล้ว <laughs> มันเลยทีนี้ ให้สู้ได้ก็ไม่บอก เฮ้ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ้าว ชาลี นี่ไง ว่าแล้วเชียว อ่า โอเค แล้วไป ผมงงตั้งนาน ไงต่อวะ <laughs> มันคายอะไรออกมาก็ไม่รู้อะ ยิง อ่าอ่าหลบก่อนสินาย เออ อย่าทำอย่างนี้กับเพื่อนของฉัน เข้าใจไหมฉันมีเพื่อนเป็นไดโนเออ ฉันมีเพื่อนเป็นไดโนเสาร์นะฮะ นี่แน่ ตายไปเลย เอาอีก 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 แล้วก็เปลี่ยนตัวอีก นี่แน่ ทำเป็น step step ไป กัดข่วนจิกตา เออ ตาแดงเลยทีเดียวนะฮะ จิกตาแป๊บเดียว ทุย อ่าเก็บไว้ตัวนี้ได้ไหมอู้ยไม่ได้ไม่ได้ ความจริงผมควรจะเปลี่ยนตัวเล่นนะเนี่ย แต่มันเปลี่ยนไม่เป็นอ่ะ กด Y ไม่ได้ กด U ก็ไม่ได้ กดอะไรไม่ได้สักอย่าง เปลี่ยนตัวก่อน ยิง แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ต่อย อ้าว ไม่โดนนี่หว่า เฮ้ย ไม่โดน ซะงั้นอ่ะ ให้ตายสิ พังไปแล้ว ตายหลายรอบมาก เงินหายหมดแล้วโอเคเอ้ย เหลืออีกไม่กี่หัวใจ เหลืออีกไม่กี่หัวใจ โอเค อ่า เหลือหัวใจเดียวแล้ว ตัวนี้ตายแน่นอนนะฮะ headshot แล้วตอนนี้ เข้า cutscene แล้วนะครับ นี่ฉากนางเอกโคตรสวยอ่ะ นางไปเปิดตัวอะไรมา <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะที่นางจะไปเปิด เฮ้ย นางรีบวิ่ง แปลว่ามันต้องเป็น ว้าว ตัวเล็กน่ากลัวจังเลยนะพระเอกของเรานี่เอง อุ้ย อะไรอ่ะ น่ารักจัง เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรเนอะข้าคือไทแรนโนซอรัสเร็กซ์โอ้โหโหโห มีการแย่งไฟกันนะ ไทแรนโนชอบไฟ เอ๊ะสองตัวนี้มาแย่งไฟกันน่ารักจัง <laughs> เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปสู้กันแล้ว นี่ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วหรือเปล่า นี่ แคลร์นี่นางเอกชัดๆเลยนะครับ อ้าว ไงต่อว่า checkpoint เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเล่นเป็นแคลร์เลย ตอนนี้นะฮะ หนูเป็นสาวนักบู๊อ่ะ ฉันจะเล่นต่อค่ะ ฉันขอ save ก่อนค่ะ ก่อนที่จะเกิดเรื่องไม่ดีไม่ร้ายค่ะ save ก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ โอเค มีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อ๋อ ฉันจะตีค่ะ ไม่ไม่ไม่ ฉันต้องเปลี่ยนตัวค่ะ save แป๊บเดียวนี่กระตุกเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนตัวค่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวโอเว่นนะคะ โอเค อ้าว ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเป็นเวโร อ่า ตัวกด เค มันให้ดวงมาอะไรอีกเหรอเนี่ย คือด่านสุดท้ายมันให้เราหาของเหรอ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะได้กลิ่นอะไรแถวนี้นะครับ อ้าว อยู่ตรงนู้น เราจะได้สร้างสิ่งของไปอะไรสักอย่างนะฮะ ตามที่ตัวเกมต้องการ <laughs> ขุดเจออะไรสักอย่างเนี่ย กด เค อีกทีนึง อ้าว ปรากฏเป็น เดี๋ยวแล้วมันตัวอะไรวะ อ่า มันเป็นไดโนเสาร์น้ำ อ้าว มีที่ให้กระโดดนี่ว่า กด เค นี่นะ อ้าว อ๋อ เป็นทีวีนี่เอง ให้ตายเถอะ พังไปแล้วประกอบเป็นสิ่งของเลยจ้า เปลี่ยนเป็นสาวนักบูแล้วก็ประกอบสิ่งของค่ะ เหมือนจะเป็นบันไดนะ ใช่ มันคือบันไดนี่เอง โอ้โห เจ๋งอ่ะ โอ้โห ดูเหมือนว่าแคลร์จะกลัวมาก ดูจากท่าทางเธอเมื่อกี้นะ แต่ว่า <laughs> จากที่เธอทำไปเมื่อกี้นี้เธอไม่น่ากลัวนะ อ๋อ ทำไงวะเนี่ย นี่ไง เป็นสาวนักบู ต้องทำได้ อ้าว ทำไงวะเนี่ย เป็นสาวนักบูค่ะ เป็นสาวนักบูทำไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
That Dimorphodon must have been really full.
เดไดโมฟอดอน อ๋อ ดีโมฟอดอนเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ทำไงวะเนี่ย เราต้องเปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า อ่า ลองดูโอเว่นดูนะครับ นั่นนี่ไง
Trust me,
น่ารังเกียจเชื่อฉันเถอะ
it could be worse.
มันจะแย่กว่านี้
Much worse.
<laughs> แย่ไปอีก หมายถึงอะไรวะ อ๋อ มันหมายถึงถ้า <coughs> มันจะแย่กว่าไอ้สิ่งน่ารังเกียจที่โอเว่นจัดการไปนะฮะ อ้าว ได้อะไรมาก็ไม่รู้ นี่ไง กด เค
You can reach that wire, Claire.
Do you think you can reach อ่า อ้าว กดผิด อ่า เมื่อกี้มันบอกว่ามัน อ๋อ ดูเหมือนว่ามันจะพูดว่า อะไรวะ <laughs> คุณสามารถไปถึงตรงนั้นได้ไหม มันบอกว่าคุณสามารถไปถึงตรงนั้นได้ไหมนะครับ ซึ่ง อ่า โอเค ก็มีแต่ผู้หญิงสาวนักบูคนเดียวที่ทำได้นะฮะ เปลี่ยนตัวขึ้นไป เปลี่ยนตัวสิ โอเค กระโดดเลยค่ะ กระโดดยังไงอะคะ กระโดดค่ะ โอ้เดี๋ยวอย่ามองข้างล่างนะ เธอเป็นสาวนักบูเลยจะกลัวอะไรหรอ ดูเหมือนว่า อ้าว เข้าไงเนี่ย อ่า เจอเครื่องแผงควบคุมอะไรสักอย่างนะครับ S W A S W A โอเค อ้าวได้เงินมาเฉยๆไม่ใช่นะครับมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น อ่ากระแสไฟฟ้าส่งไปที่เครื่องอะไรสักอย่างอ้าวเปิดม่านให้เฉยๆ <laughs> อ๋อไว้กระโดดเข้าใจแล้ว โอเค
You can get up here now.
โอเค come on ยูสายูสามารถขึ้นมาได้
Really?
แล้ว
There's some urgency for some reason?
เออโอเคโอเค เอ่อต่อ ไปก็ใช้โอเว่น
Wait down here.
รออยู่ข้างล่างนะพวกแกพวกนาย <laughs> อ่าแล้วก็เปิดอะไรสักอย่างนะครับ กดตัดอ๋อไม่ใช่เปิดกดตัด <laughs> มีหน้าที่แค่นี้แหละตัดตัดตัดปีนปีนปีนนะพระเอกอะ อ้าวตัดป้าย เอ้ยนี่ไม่กลัวโดนทีเร็กซ์หรือไงเหรอ <laughs> เล็กซี่ดีใจผมชอบแขนเล็กซี่มากเลยนะเล็กซี่เป็นไอ้ไดโนเสาร์ที่แขนเล็กมากนะฮะโอเค เป็นเป็นไงต่อวะกด U อ๋อ เออตบมือเฉยเลยน่ารักอ่ะเฮ้ยแย่แล้วโดนกัดกด H ว้าฉันจะสู้ต่อยว้า กดกดอ้าวกดไม่โดน กดไงวะเจอ อ่ากด H H เอ้า ก็กดไปแล้วอ่ะเค กด J น่ะ ผมกดไปแล้วนะ เค J เอา ผมไม่เข้าใจอะไรของมันฮะ เอางงเลยทีนี้กูจะไหวไหมเนี่ยลูก อะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคได้แล้ว อ่ากดให้ทันนี่เองเข้าใจแล้ว โอเค เกือบชนะแล้วเราต้องไปช่วยเขา เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วอะไรเราดีแล้วเฮ้ยแย่แล้วแย่ของจริง อ่า no echo Charlie คือ คือโอ้ยตายตายตาย ทำไงดีอะ นี่ไงอะไรก็ไม่รู้ อ่าโอเคเป็นตัว ไม่นะ Echo กับชาลีก็จะเสียสละตัวเองอ้าวทำไงวะเนี่ย กระโดดอ๋อไม่เห็นโอเค อ้าวกดผิดอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ไม่โดนสักที โอ้ยแย่แล้ว กดไมค์กดไมค์อ่าโอเค อ่าขึ้นมาได้แล้วแล้วก็สวบแม่งเลย เออฉันเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเพื่อนๆของฉัน อ้าไม่นะ กระเด็นไปไกลเลย ไม่ ชาลีเอ็กโค แกมันสารเลวอินโดมินัสฉันจะฆ่าแกทีเล็กพูดนะฮะ แกจะต้องตายอินโดมินัสแกฆ่าครอบครัวของฉัน ฉันจะหาครอบครัวของพวกเขาฉันเป็นแม่พวกเขานะเฮ้ยโอเค ตายซะเถอะ H H เอากดผิด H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  กด J J J แกจะต้องตาย
ไม่ แกจะต้องตาย แกทำครอบครัวของฉัน ทรยศฉัน
โอ้เสียงแหบ อ้าวเข้า cutscene แล้วนะฮะ อ้าวมีไฟ เย้ฉันได้ไฟแล้ว ฉันขอเลือกสู้ อ้าว โมซาโซลัสมาจากไหน เดี๋ยวโมซาโซลัสตัวใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย งี้ก็ตายเลยดิ หรือเปล่าวะ เฮ้ย จบแล้ว ไหม อย่าหลอกเรานะ สองตัวนี้คือใครวะ เฮ้ย มันจะมากินเรา เฮ้ย ทีแรกก็จะมากิน ลูกรัก เด็กดีของฉัน <laughs> อ้าวไปแล้ว <laughs> ฉัน <laughs> นานๆทีฉันจะได้มาช้อปปิ้งอะนะ ฉันขอของหน่อยละกัน <laughs> ผมชอบตัวนี้สุดเลย เอ้า Story complete Jurassic World Free Play Unlock เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือจบแล้วเหรอ ทำไมไม่มีอะไรต่อเลยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เฮ้ย ดีใจจบแล้ว ไหม เราสามารถชนะได้แล้ว แล้วก็ไม่มีใครตายยกเว้นน้าสาว ผมดำ สาวนักบูที่ตายไปเพราะโมซาซอรัสนะครับ <laughs> น่าสงสารเธอเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน <laughs> ถือว่าเธอได้กินกาแฟของเธอไปแล้วแล้วกัน <laughs> โอ้ย ผมได้ของนิดเดียวเอง Finish Story Finish นี่คืออะไร แย่แล้ว จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องตอนสุดท้ายนะฮะ ไอ้ดำนี่ใครวะ อ๋อ ไอ้คนที่ทำ
He didn't make it.
คนที่อยู่แลบ
But he left provisions?
เขาตายแล้ว
Our deal is still intact? Don't worry. You'll be well taken care of.
อ๋อ คือไอ้พวกไอ้ไอ้ผมดำเมื่อกี้มันตกลงไว้กับไอ้ฮอปกินนะแต่ฮอปกินตายไปแล้วมันก็เลยสงสัยว่าข้อตกลงของมันยังอยู่หรือเปล่า ซึ่งข้อตกลงเป็นข้อตกลงอะไรก็ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ยยังไม่ตาย <laughs> สี่สี่คนสี่คนกับอีกหนึ่งตัวกำลังมีความสุขกันอยู่ในท้องนะอยู่กับพินอคคิโอนะ <laughs> Skip Enter อ้าวจบไปแล้วจริงๆนะครับ งั้นผมจะ cast อะไรต่อดีผมก็ไม่รู้ดิ ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆก่อนนะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่เอ่อคอยติดตามกันตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบเลย คนที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรก แต่ดูไม่ถึงตอนจบผมไม่ขอโทษ เอ้ยผมไม่ขอบคุณนะ ถุย <laughs> ไม่ใช่ละ งั้นสำหรับดิฉันแคลร์เลสฟิล <laughs> ถุยกับโอเว่นเกรดี้นะฮะจะขอจบการคลิปนี้เลยจริงๆนะฮะจบแล้วนะฮะ ส่วนดิฉันจะไป cast เกมไหนดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะลงเซนโลภาคสี่ต่อให้จบเลยนะฮะท่านผู้ชมอย่าลืมกันนะฮะ แล้วก็ติดตามดูกันด้วยนะฮะ มันๆอยู่นะฮะ บอกเลยนะฮะ ผมบอกเลย <laughs> หนูบอกเลยนะฮะ ไม่ใช่ผม เอองั้นเราเป็นว่าฆ่าทุกคนโชว์ท่านผู้ชมแล้วกัน <laughs> ฮ่าฮ่าไม่ได้นี่หว่าฆ่าได้คนเดียวงั้นแกก็ตายซะเถอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
โอ้ creeper ตัวสีเขียวแอร์อย่างนี้เลย นี่มันก็คมเกินโอ้โห <laughs> เฮ้ย ดีนะที่ผมแบบประสาทสัมผัสไวแบบสไปเดอร์แมน จะรู้แบบ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวไม่ระเบิดเหรอเอื้อ